สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากเอกสารข่าวพระราชสำนักชิ้นหนึ่งกันนะคะ คือดูเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นแค่รายงานตัวเลขข้อเท็จจริงธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเราค่อยๆมาแกะดูรายละเอียดกัน จะพบว่ามันสะท้อนภาพปรากฏการณ์ทางสังคมที่ โอ้โห ยิ่งใหญ่และน่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องการหลั่งไหลของประชาชนเพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เราเลยจะมาลองมองทะลุตัวเลขพวกนั้น เพื่อทำความเข้าใจกันว่าสเกลของเหตุการณ์นี้มันใหญ่แค่ไหน ความหลากหลายของคนเป็นยังไง แล้วก็เบื้องหลังการจัดการที่ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปได้เนี่ยมันเป็นยังไง โอเคค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะอย่างที่ว่าเลยคือเอกสารข่าวชิ้นนี้ให้ข้อมูลที่มันเป็นรูปธรรมมาก ทั้งตัวเลข สถิติ แล้วก็มีรายชื่อคณะบุคคลต่างๆ ซึ่งข้อมูลพวกนี้แหละครับที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ให้เราเอามาต่อกันเอ่อสิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้เลยนะ ผมว่าไม่ใช่แค่ว่ามีคนไปเยอะแค่ไหน แต่คือการที่เราได้เห็นภาพสะท้อนของความรู้สึกผูกพันในระดับที่มันใหญ่มาก และในขณะเดียวกันก็เป็นกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมเลยนะครับ ในเรื่องการบริหารจัดการฝูงชนในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนแบบนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมกับตัวเลขสำคัญสำคัญกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่บอกตามตรงว่าทึ่งตั้งแต่แรกเห็นเลยค่ะ ข้อมูลจากข่าวระบุว่ามีผู้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทั้งหมด สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้า คน สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้า คนค่ะ
ตัวเลขเกือบครึ่งล้านคน อืม เป็นจำนวนที่มหาศาลจริง ๆ ครับ และยิ่งถ้าเราไปดูในบริบทของช่วงเวลาด้วยนะ จะยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ เพราะตัวเลขนี้เป็นการรวบรวมช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งน่านับถึงวันที่ข่าวนี้ออกมาคือ สิบสอง มกราคม ก็เท่ากับว่านี่คือข้อมูลจาก หกสิบสี่ วันที่ผ่านมา หกสิบสี่ วันเต็มๆเลยนะคะ ที่มีคนเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง คำถามคือตัวเลขเกือบครึ่งล้านคนในเวลา สอง เดือนกว่าๆแบบเนี้ยมันบอกอะไรเราในเชิงลึกได้บ้างคะ
ครับ สิ่งแรกเลยที่ตัวเลขนี้บอกเราก็คือ ขนาดของปรากฏการณ์นี้ มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบไปในวันเดียว แต่มันคือกระแสธารของผู้คนที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยตลอด สอง เดือน ถ้าเราเออลองคำนวณง่าย ๆนะครับ เอา สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้า คนมาหารด้วย หกสิบสี่ วัน จะได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบแปด คนต่อวันครับ
โห วันละ เจ็ดพัน กว่าคนนี่มันมันเทียบเท่ากับคนไปดูคอนเสิร์ตในฮอลล์ขนาดกลางๆเลยนะคะ แต่นี่คือเกิดขึ้นทุกวันติดต่อกันนานกว่า สอง เดือน อืม เป็นภาพที่พอจินตนาการตามแล้วมันยิ่งใหญ่มากจริงๆค่ะ
ถูกต้องครับ นั่นคือประเด็นเลย คือการที่มีคนจำนวนมากมาในวันสำคัญวันเดียว ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การที่ค่าเฉลี่ยมันคงที่อยู่ในระดับสูงขนาดนี้ตลอด หกสิบสี่ วัน มันบ่งบอกถึงแรงผลักดันที่หยั่งรากลึกแล้วก็กว้างขวางมาก มันไม่ใช่แค่กระแสชั่ววูบ แต่สะท้อนถึงความตั้งใจจริงของผู้คนจากทั่วสารทิศเลย ที่แบบวางแผนการเดินทาง ลางาน หรือใช้เวลาวันหยุดเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ถ้าเรามองในมุมสังคมวิทยานะครับ นี่คือการแสดงออกร่วมกัน หรือ collective expression ครั้งใหญ่เลย ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลาง มันแสดงให้เห็นว่าความผูกพันนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเชิงสัญลักษณ์ แต่สามารถกระตุ้นให้เกิดการกระทำที่เป็นรูปธรรมในวงกว้างได้อย่างน่าทึ่งมากครับ
แล้วการที่ผู้คนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวสังคมไทยในภาพรวมบ้างไหมคะ
สะท้อนชัดเจนมากครับ มันสะท้อนถึงโครงสร้างทางสังคมที่ยังคงให้ความสำคัญอย่างสูงกับสถาบัน การเดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพกลายเป็นหมุดหมายสำคัญในชีวิตของใครหลาย ๆ คนไปเลย เป็นสิ่งที่แบบว่าต้องทำเพื่อแสดงความอาลัยและความจงรักภักดีครั้งสุดท้าย มันเป็นมากกว่าแค่การไปร่วมงาน แต่เป็นเหมือนการจาริกแสวงบุญในยุคสมัยใหม่ ที่มีจุดหมายปลายทางร่วมกันคือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ตัวเลขนี้จึงไม่ใช่แค่สถิติผู้เข้าร่วมงาน แต่เป็นดัชนีชี้วัดความรู้สึกผูกพันของคนในชาติณช่วงเวลานั้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ
พอพูดถึงคนที่เดินทางมา มันก็นำเราไปสู่ประเด็นถัดไปที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ คือพอเราเห็นตัวเลขมหภาคแล้ว ข่าวชิ้นนี้ก็ซูมอินให้เราเห็นรายละเอียดของผู้คนด้วย ซึ่งมันไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไป แต่มีความหลากหลายที่เอ่อน่าประหลาดใจมาก
ใช่ครับ จุดนี้เป็นรายละเอียดที่ทำให้เรื่องราวมีมิติมากขึ้นเยอะเลย จากภาพรวมที่เป็นตัวเลข เราเริ่มเห็นใบหน้าของผู้คนจากหลาย ๆ กลุ่มครับ
มาจากทุกภาคของประเทศจริง ๆ แล้วก็มีกลุ่มองค์กรหน่วยงานต่างๆ เช่น มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งก็เป็นโครงงานในพระราชดำริด้วย มีสถาบันการศึกษาอย่างคณะครู แล้วก็นักเรียนจากวชิราวุธวิทยาลัยรุ่น สิบเก้า หรือแม้กระทั่งภาคเอกชนก็มีชื่อปรากฏ อย่างบริษัทพรประเสริฐรังนกไทยจำกัด การที่ข่าวเลือกหยิบยกชื่อเหล่านี้ขึ้นมา มันบอกอะไรเราเป็นพิเศษไหมคะ
บอกเยอะมากครับ การเลือกนำเสนอชื่อที่หลากหลายแบบนี้ มันไม่ใช่การสุ่ม แต่เป็นการคัดเลือกตัวอย่างที่สะท้อนภาพรวมทั้งหมดได้ดีมาก ลองดูทีละกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือตัวแทนจากจังหวัดต่างๆ นี่คือภาพแทนของประชาชนจากทั่วทุกภูมิภาคเลย แสดงให้เห็นว่าความรู้สึกนี้ไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ในกรุงเทพ แต่เป็นความรู้สึกร่วมของคนทั้งประเทศ กลุ่มที่ สอง คือมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม อันนี้คือตัวแทนของโครงการในพระราชดำริโดยตรง การมาของพวกเขาจึงเป็นการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่จับต้องได้ เพราะพวกเขาคือผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากพระราชกรณียกิจ
อ๋อ แล้วกลุ่มโรงเรียนวชิราวุธกับบริษัทเอกชนล่ะคะ อันนี้น่าสนใจมากว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง
ครับสำหรับโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยเนี่ยเป็นโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่แล้ว เขามีความผูกพันกับสถาบันมาอย่างยาวนาน การมาของคณะครูและนักเรียนจึงเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นในแวดวงการศึกษา ส่วนที่น่าขบคิดที่สุดอาจจะเป็นบริษัทเอกชนอย่าง บริษัทรังนกไทย คือการที่ภาคธุรกิจสละเวลานำพนักงานมาร่วมงานแบบนี้ มาแสดงให้เห็นว่าอิทธิพลและบารมีของสถาบันนั้นแผ่ขยายไปถึงภาคเศรษฐกิจด้วย มันอาจจะเป็นการแสดงความจงรักภักดีในนามองค์กร หรืออาจจะสะท้อนถึงความเชื่อที่ว่าการได้ใกล้ชิดกับสถาบันถือเป็นสิริมงคลต่อธุรกิจของตนเองก็ได้ ความหลากหลายนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาชีพหรือภูมิลำเนา แต่มันคือภาพตัดขวางของสังคมไทยทั้งระบบเลยครับ ทั้งภาครัฐ การศึกษา ธุรกิจ และประชาชนทั่วไป ที่ต่างก็มีจุดเชื่อมโยงกับสถาบันในมิติที่แตกต่างกันไป
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันลึกซึ้งกว่าแค่การอ่านรายชื่อผ่านๆไปเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าแต่ละชื่อที่ถูกเอ่ยขึ้นมา เป็นตัวแทนของเครือข่ายความสัมพันธ์ที่สถาบันได้สร้างไว้กับสังคมไทยในทุกระดับเลย
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการยืนยันว่าพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่ทรงบำเพ็ญมาตลอดพระชนชีพนั้น ได้ส่งผลกระทบและสร้างความผูกพันกับผู้คนในวงกว้างจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องนามธรรมอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่ผู้คนสัมผัสได้ และอยากจะมาแสดงความรู้สึกตอบแทนด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงคนจากอุดรธานี นักเรียนวชิราวุธ และเจ้าของธุรกิจรังนกให้มาอยู่หน้าที่เดียวกัน ในช่วงเวลาเดียวกันได้ครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราเห็นภาพของคนเกือบครึ่งล้านที่มาจากหลากหลายที่มาแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะจัดการกับคนจำนวนมหาศาลขนาดนี้ในพื้นที่ที่สำคัญและละเอียดอ่อนอย่างพระบรมมหาราชวังได้ยังไง ซึ่งนี่ก็นำเรามาสู่ประเด็นที่ สาม ค่ะ คือรายละเอียดด้านการจัดการและระเบียบปฏิบัติ
ครับผม ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะมันคือกลไกที่ทำให้ปรากฏการณ์ทางความรู้สึกนี้ สามารถเกิดขึ้นจริงได้อย่างเป็นระเบียบและสมพระเกียรติ ถ้าไม่มีการจัดการที่ดีพอ ภาพที่เราเห็นอาจจะกลายเป็นความโกลาหลไปเลยก็ได้
จริงค่ะ ในข่าวให้รายละเอียดเรื่องการจัดการเวลาไว้น่าสนใจมาก คือสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่ม แต่ไม่ได้เปิดยาวรวดเดียวนะคะ เขาแบ่งเป็น สี่ ช่วงเวลาที่ชัดเจนมาก คือ แปดโมงถึง สิบโมงสี่สิบห้า แล้วก็เที่ยงถึงบ่ายสี่โมงสี่สิบห้า มีอีกทีตอน สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ถึง สิบแปดจุดสามสิบ แล้วก็รอบสุดท้าย สิบเก้าจุดสี่ห้า ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ทำไมต้องแบ่งเป็นช่วงๆแบบนี้คะ มีนัยยะอะไรในเชิงการจัดการซ่อนอยู่หรือเปล่า
มีแน่นอนครับ และนี่คือหัวใจของการบริหารจัดการฝูงชนหรือ crowd management ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ในทางเทคนิคการทำแบบนี้เรียกว่า pulsing หรือ wave management คือการปล่อยให้คนเข้าไปเป็นระลอกระลอก แทนที่จะปล่อยให้ไหลเข้าไปต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนนะครับ
การปล่อยเป็นระลอกระลอกหรือเป็นคลื่น มันดีกว่ายังไงคะ
ข้อดีมีหลายอย่างมากครับ อย่างแรกเลยคือมันช่วยลดแรงกดดันและความหนาแน่นของฝูงชนณจุดใดจุดหนึ่งทำให้การเคลื่อนตัวเป็นไปอย่างราบรื่น และก็ปลอดภัยมากขึ้น ลองนึกภาพท่อที่น้ำไหลตลอดเวลากับท่อที่ปล่อยน้ำเป็นช่วงๆ แบบหลังจะควบคุมได้ง่ายกว่ามาก ข้อที่ สอง คือช่วงพักระหว่างรอบ เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปจัดระเบียบพื้นที่ทำความสะอาดหรือแม้กระทั่งเตรียมการสำหรับพระราชพิธีอื่น ๆ ที่อาจจะต้องดำเนินไปพร้อมกัน อย่าลืมว่านี่คือเขตพระราชฐานที่มีพระราชพิธีต่างๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ข้อที่ สาม คือมันช่วยให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานได้มีเวลาพักและสับเปลี่ยนกำลังพลด้วย การต้องรับมือกับคน เจ็ดพัน คนต่อวันตลอด สอง เดือนเป็นงานที่หนักมากนะครับ การจัดการแบบนี้ช่วยให้การทำงานยั่งยืนและรักษามาตรฐานไว้ได้ตลอดช่วงเวลาครับ
อืม พอพูดเรื่องการแต่งกายก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ โดยเฉพาะข้อกำหนดที่ระบุรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนว่า ขอให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์ โดยสำหรับผู้ชายให้งดสวมกางเกงยีนส์ ส่วนผู้หญิงให้สวมกระโปรงหรือผ้านุ่งเท่านั้น บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมต้องเจาะจงขนาดนั้น มันเป็นแค่เรื่องธรรมเนียมปฏิบัติอย่างเดียวหรือมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่เบื้องหลังด้วยคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วมันมีเหตุผลซ่อนกันอยู่หลายชั้นเลย ชั้นแรกสุดที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือเรื่องของกาลเทศะ และการแสดงความเคารพสูงสุดตามธรรมเนียมไทย การแต่งกายเป็นเหมือนภาษาสากลที่ไม่ต้องใช้คำพูด การกำหนดให้แต่งกายสุภาพไว้ทุกข์ในโทนสีที่กำหนด เป็นการสร้างบรรยากาศแห่งความอาลัยและความสงบนิ่งให้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ
แล้วเรื่องการงดกางเกงยีนส์หรือการกำหนดให้ผู้หญิงใส่กระโปรงหรือผ้านุ่งล่ะคะ อันนี้ดูจะเฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษ
ครับ ตรงนี้จะเข้าสู่ชั้นที่ สอง คือเรื่องของแบบแผนและประเพณีปฏิบัติ ในบริบทของราชสำนักไทยครับ กางเกงยีนส์โดยรากศัพท์และประวัติของมัน ถูกมองว่าเป็นเครื่องแต่งกายของชนชั้นแรงงาน เป็นชุดลำลองที่ไม่เป็นทางการอย่างยิ่ง การงดสวมกางเกงยีนส์จึงเป็นการขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างความลำลอง กับความเป็นทางการเพื่อถวายพระเกียรติยศสูงสุด ในขณะที่การให้สตรีสวมกระโปรงหรือผ้านุ่ง ก็เป็นไปตามแบบแผนการแต่งกายที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อย และเหมาะสมกับสถานที่สำคัญเช่นนี้ ชั้นที่ สาม ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กัน คือการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวหรือ uniformity ในทางภาพครับ ลองนึกภาพคนหลายแสนคนที่แต่งกายด้วยโทนสีและรูปแบบที่คล้ายคลึงกัน มันสร้างภาพที่ทรงพลัง สื่อถึงความรู้สึกร่วมกัน และทำให้ภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมด ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยและสมพระเกียรติอย่างยิ่งครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอเรามาเจาะลึกข้อมูลจากข่าวชิ้นนี้ มันเหมือนเราได้เห็นภาพสามมิติของเหตุการณ์นี้เลยนะคะ จากตอนแรกที่อาจจะเห็นแค่ภาพกว้างๆว่ามีคนไปร่วมงานเยอะมาก แต่พอลงรายละเอียดแล้วเราจะเห็นมิติอื่นๆ อีกเพียบเลย ตั้งแต่ขนาดของเหตุการณ์ที่สะท้อนผ่านตัวเลขเฉลี่ย เจ็ดพัน คนต่อวัน ความหลากหลายของผู้คนที่ฉายภาพสังคมไทยทั้งระบบ และสุดท้ายคือความแยบยลของการจัดการ ที่ผสมผสานทั้งศาสตร์และศิลป์ทั้งเรื่องการบริหารฝูงชน และเรื่องวัฒนธรรมประเพณี
ใช่ครับ ทุกองค์ประกอบมันทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัว ความรู้สึกที่เปี่ยมล้นของผู้คนถูกจัดวางอยู่ในกรอบของการจัดการที่เป็นระบบทำให้พลังของมหาชนนั้นถูกแสดงออกมาในทิศทางที่สร้างสรรค์และสง่างาม
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ในมุมมองของดิฉันนะคะ มันคือภาพที่ชัดเจนของการแสดงความอาลัยครั้งประวัติศาสตร์ ที่เราได้เห็นการผสมผสานที่ลงตัวอย่างยิ่งระหว่างความรู้สึกส่วนตัว ความผูกพันอันยิ่งใหญ่ของผู้คนจำนวนมหาศาล กับการจัดการอย่างเป็นทางการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างสมพระเกียรติจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ข้อมูลนี้เน้นให้เราเห็นภาพรวมและสถิติ ซึ่งทำให้เราเห็นขนาดและความเป็นระเบียบของเหตุการณ์ได้ดีมาก เป็นการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ ผ่านตัวเลขและข้อเท็จจริงที่จับต้องได้ แต่มันก็ทำให้เราต้องฉุกคิดต่อไปด้วยเช่นกัน เอกสารข่าวได้ให้ภาพรวมที่ชัดเจนแล้ว แต่ก็น่าขบคิดต่อไปว่า เบื้องหลังตัวเลข สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คนนั้น มีเรื่องราวและความทรงจำส่วนตัวอะไรบ้างที่แต่ละคนได้นำพามายังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท บางคนอาจจะเคยเฝ้ารับเสด็จตั้งแต่ยังเด็ก บางคนอาจจะเติบโตมากับโครงการในพระราชดำริ หรือบางคนอาจจะไม่เคยได้พบเห็นพระองค์จริงเลย แต่รู้สึกผูกพันผ่านเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมา และอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้มีความหมายสำหรับพวกเขาทุกคน เรื่องราวส่วนตัวเหล่านั้น คือสิ่งที่สถิติไม่สามารถบอกเราได้ แต่มันคือหัวใจที่แท้จริงของปรากฏการณ์นี้ครับ